ได้ปะ อ่ะขยับนะ
ไปค่ะ
ได้บอ
ได้ ได้
เรากำลังไปไหนคะ
นั่งหลังสีก็ได้แล้วแหละ
ไปท่าเรือจ้า
วันนี้
อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงอะนั่งรถเนี่ยไปจริง
เวอร์มาก
จริง
ไม่เชื่อ
อ่ะลองลง หนึ่งชั่วโมงนั่งไปยาว
ดูคนที่นั่งกลับมาดูอิดโรยอะฉันดูนะอ่านหน้าเมื่อกี้ละ ฉันอ่านหน้าเขาไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> เป็นการประเมินสถานการณ์แบบ
ก็นั่งนานไงพอยังถึงอ่ะมันไกลไง
อา ดี อ่ะ ปึ้ง
ไม่รู้ขนมจีนยังอยู่หรือเปล่าขนมจีนอร่อยมาก ขนมจีนยังอยู่ไหมลุง ร้าน ที่ว่ามันจะเป็น หลายปีแล้วไง อาจจะเป็นรถซาเล้งเข้ามาขายน่าจะไม่ลงแล้วอ่ะ
ใช่ ลงค่ะ โอ๊ยชีวิต อุปกรณ์ครบครันไป
สามสิบสอง อ๋อขอบคุณค่ะ
ไปค่ะ อุปกรณ์เราพร้อมเราก็จะเข้าไปข้างในกันค่ะ
แล้วก็กลับมาลงเรือตรงนี้นะ
ตอนนี้เรามาถึง ทุ่งโปรงทองแล้วนะคะ นี่แผนที่เที่ยวก็จะมีท่าเทียบเรือจุดชมวิว หอชมธรรมชาติศาลเจ้าพ่อแสมผู้ บ้านปากคลองหนึ่งร้อยปีต้นแสมขาวยักษ์จุดชมวิวทะเลท่าเรือนำเที่ยว ฝั่งเรือรบหลวงอุโมงค์โกงกางแล้วก็อนุสรณ์เรือรบหลวงประแสนะคะ พร้อมแล้วเราก็ไปเที่ยวกันเลย ว้าว ไปค่ะ
ไกลอยู่ไกลไกล
ต้องระวังให้ลูก
ถามพี่ที่เขาสวนออกมาเหมือนกัน ว่าข้างในมีอะไร
มีเป็นทุ่งโปรงทองใหญ่
ใบมันกินได้ไหม
ดีนะมีลม
อ่าเรามาถึงตรง
วาซ่า
โหมุมนี้สวยมาก เธอขอสักรูปนะเธอไปต่อโดนนู่น พี่นุ่มขอรูปนึง ไป
ขอบคุณค่ะ
ปล่อยได้เลยเหรอ
พร้อมแล้วค่ะ ซื้ออันนี้อันหนึ่งสิบบาท
สาวฉันตายหมดเลยเนี่ย ยังไม่เห็นมั้ง ล็อก ล็อกเกลี้ยงเลยอ่ะ
จริงเหรอ ห้ามเก็บกลับเรือนะเรือผีนะ
ด้วยเนี่ยแต่ผมก็ไม่รู้ว่า บางบางคน
ไปพี่โจ ไปได้บอ
วัดโปเนี่ยวัดเสียว มาโปเนี่ยวัดเสียว ได้ไป
ระวังเด้อ ต้องนั่งให้ balance กันใช่ไหม
นั่งนี่แหละ
อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวจะกลับตัวให้
ลุงจะนั่งไหนนั่งหน้าหรือนั่งหลัง
พี่พี่นุ่มนั่งนั่งตรงนั้นถูกต้องละ
พี่เลือกเอา
เดี๋ยวหนูจะนั่งนี่อ่ะ อ่ะมันจะได้ balance ถูกต้อง
นู่นไปขับกัน
โอเค
ถูกต้องที่สุด
พร้อมออกเดินทางแล้วค่ะ ไป <laughs> ได้หันมาถึงถึง
อ๋อแบบอาบแดดเท่านั้น เอาละเอาละ
อะไร เอาไงขยับมาไหม
กลัวเหรอ
<laughs> ขยับมาไหม คนว่ายน้ำไม่เป็นก็จะกลัวอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเรานั่งแนวเดียวกันหมดอ่ะพี่นุ่มอันนั้นแหละ
เอามาให้เรา
ได้เล่นน้ำหนึ่งแมตช์
เอาไหม
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อ่า Universal Studio กันนะครับ แล้วก็เรามาเล่นเรือล่องแก่งเป็นเรือ Ghost ไอ Titanic Ghost ครับ ก็ ticket ไม่แพงครับ ก็ ห้าสิบ ยู เอส ดี คนละนะอืม ชีวิตดีเนาะ
เราจะพาทุกคนไปชมอะไรบ้างคะข้างใน
ข้างในก็จะมีหลายอย่างเลย ก็จะเป็น feel เหมือนแบบโมเดลที่เป็นแบบสัตว์ปลอมขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีแบบ งูทะเล เป็นหาเออเป็นสัตว์ที่หาดูได้ง่าย ๆ ครับ ก็มีพวกฉลามวาฬ แบบ
ลิงลิงลิง
ลิง อะไรเงี้ยครับ แมมมอสอะไรเงี้ยหาดูง่ายอืม
โอเคพร้อมแล้วค่ะ เราจะออกเดินทางไป
อ่าเริ่มเลย
ปลาพันปีด้วย
ดูค่ะ
เย้
<laughs> บรรยากาศดีมากๆ
เดี๋ยวก่อน อันนี้ติดหมดทุกคนนะเนี่ยอันเนี้ย โอเค
เซเลบมองอะไรมองเห็นด้วยอ่ะเธออ่ะ สุดอ่ะ
มุมกล้องเซเลบ
ไม่ทำไมอ่ะ
นั่งเครียดอะไร
ตอนนี้อะไรอ่ะ
ว้าว
ประภาคารเหรอ
นี่เราเดินไม่ถึง
ใช่ถ้าเดินมาคือเดินมาถึงเนี้ยอ้อมมาเรื่อยๆอ่ะ
โอ้โหไกล
ไม่นุ่ม
เรื่องอะไร
ที่บอกอ่ะ
ที่หยดเหรอ
นะ เออที่หยดอ่ะ
อ๋อ
จำไม่ได้
พี่นุ่มเคยดูป่ะที่หยดอ่ะ
ไม่เคย
อ้าวต้องลอง
ไม่เอาหนังผีอะ
มันไม่น่ากลัวมันเป็นแบบ
<laughs>
rom-com แบบตลกตลกพี่นุ่ม
จริงเหรอ ว่าเชื่อไม่ได้ตั้งแต่ผ้านี่ละ ผ้าเวลคัมละ <laughs> อ๋อวันนั้นเรามาตรงนี้อะ
ใช่ที่บอกไง
อ๋ออันนี้ศาลเจ้าพ่อ
สแหมสแหมปูสแหมปู อ๋อเหรออ่าไหว้ก่อนเลยครับ ของลูกนะครับก็แค่มาเยี่ยมเยียนนะ ร่วมมาท่องเที่ยวครับ เขาแบตจะหมดแล้วครับพี่นุ่ม ถ่ายติดทุกคนเลยจบ
เย็นลูกนะ ถือกระเป๋าได้ไหมลูกอ่ะ ได้อยู่นะ
ตอนนี้เราอยู่บนเรือนะคะ เรือนำเที่ยวที่อยู่ในทุ่งโปรงทองนะคะ เมื่อกี้เราเดินมาสักพักแล้ว ก็เดินย้อนกลับมาลงเรือดีกว่านะคะ เพราะว่าเราจะนั่งเรือชมวิวสองข้างทางนะคะ ที่เป็นป่าโกงกาง ในราคาเพียงแค่คนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นไปกลับ บรรยากาศก็จะ
เนี่ย
เย็นๆนะคะ
ตรงนี้จะข้างคาวไว้เลย
ขยับตัวได้ไหม ขออนุญาตขยับตัวได้ไหม
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงได้ครับโอ้
ได้ขยับได้
ว้าว
ว้ายเรือคว่ำ
เต็มเลยอ่ะ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ข้างคาวแม่ไก่
วันนี้เขาทำให้ไข่สุกๆอ่ะ
โอ้เต็มเลย
นี่ไงนี่ไง
นี่มันในพาโดป่าชัดๆ
เราจะพาไปบุกตะลุยกันค่ะ
ใช่เลย
เพื่อการนี้
หน่วยอนุรักษ์สัตว์หน่วยอนุรักษ์สัตว์ป่าเนี่ยเหมือนเลย
เหมือนมากอ่ะ
เหมือนจริง
มา ถ้าใครรักธรรมชาติ รักแสงแดดมาที่นี่ค่ะ
เรามาวันที่พายุเข้าด้วยไง
อ๋อเหรอ
กำลังจะมา
ขวามือจะเป็นบ้านร้อยปีที่หมอปลามานอน
อ๋อนี่ไงที่บ้านบ้านผีดุอ่ะ
มันผีสิงอะ
มีคนเคยเข้าไปป่ะคุณลุง
หมอปลาไง
อ๋อเหรอ
หมอปลาใช่ไหม
หมอปลาเหรอ
หมอปลามานอนค้าง ขึ้นไปไหมล่ะ
เออ สวัสดีครับ
ถ่ายวิดีโอไว้ป่ะเนี่ย ถ่ายไว้ดิ
ค่ะ
บ้านร้อยปีเหรอเนี่ย
เจ้าของไปอยู่กรุงเทพแล้ว
อ๋อ
นี่รุ่นลูกละ
เหรอ
อ่ะ
เห็นปะสวยมาก
เขาจะออกมาเล่นแดด อ่ะลุงลืมบอกให้ลุงพูดเราพูดไปหมดแล้ว ลุงขำ
ดูปูเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปกันต่อนะคะ
อันนี้คืออะไร
ด้านหน้า
อันนี้เลี้ยงหอยใช่ไหมลุง
อันนี้เพาะเชื้อหอยนางรม
เอาเชื้อหอยนางรม
ตอนนี้เก็บไปหมดแล้วเดี๋ยวเดือนสิงหาเขาก็จะไปปลูกมาแขวนต่อ เพราะว่าหอยจะเริ่มไข่เดือนสิงหาไปเลย
เอาออกทะเลแล้วเนี่ย
แล้วจะส่งไปเลี้ยงหอยใจอ่างศิลาพิบูลการ
ตอนนี้เรากำลังออกทะเล นะคะ
แถวนี้จะเป็นน้ำกร่อยออกไปข้างหน้าเป็นน้ำเค็มนะ
โอ้คนละสีกันเลยแม่น้ำ สุดยอด
เฮ้ยถ่ายรูปไหม
ป๊า หน่อยอ่ะไม่เห็นนะ อยากให้เขาเคลี้ยงใหม่ได้ปะ
อายุมาแล้ว
เฮ้ยกลัว
ฝ่ามือเห็นไหมตรงแล้วฝ่ามืออ่ะ
กลัว กลัว
จับหอยไว้อย่างเงี้ย
อืม
ของขวาน เต้นเต้นยัง
อ่า
น่ากลางทะเลน่ะเห็นไหม น่าเดิน นั่นน่ะ
เกาะกลางกิ่งเวอร์
เนี่ยเอายางยาว คอยจ้องจะกินปลา
อ๋อ
เข้าเรือมาด้วย <laughs> พาน้องไปเที่ยวมา
เฮ้ยมันกินได้มันกินได้
อ๋อ
นั่นไงนั่นไง
ต้องต้องเหนือเหนือน้ำนะ
อย่างเงี้ยเหรอพี่จอ
ต้องเรียงมัน
เฮ้ยนี่ไงมันมีลูกปลาอยู่ตรงนี้
เฮ้ยแล้วเขาลึก
เยอะ
ไม่เอาในเรือไม่มี
ขอโทษครับคุณพี่
ในเรือไม่มีปลา
แล้วใส่แว่นอยู่มองไม่เห็น
ประมาณตกใจเสีย
ได้ครับ เอาอาหารออกไปถึงนอกทะเลอะเมื่อกี้ หย่อนหย่อนให้
ให้ตรงไหน แล้วกลับมาให้ที่เดิม
กลับมาให้ที่ที่ซื้อ อ่ะรีบให้ให้มันหมดหมดซะ เออไม่มันกินด้วยว่ะ
ปากเขาอยู่ตรงนั้นเหรอไม่ได้อยู่ที่ปาก ปากอยู่แถวลูกตา
เออนางกินหมดจริงวะอ่ะหมดแล้ว
สาธุ
สาธุขอให้พบเจอแต่ความสุขความเจริญยิ่งยืนนานขึ้นไป